กับสายฝนชีช้าง เมื่อพี่น่านกับน้ำในน่านฟ้าชลาลัย รู้ใจตัวเองว่าไม่ได้รักกันแบบพี่น้อง เรื่องราวจะดำเนินยังไงต่อไปต้องติดตามนะคะ เพราะไหนจะคุณฟ้าที่รุกหนักอีก เรื่องนี้ต้องขยี้ณิชา ณัฏฐณิชา ให้รีวิวความสัมพันธ์ระหว่างพี่น่านกับน้ำอ้อณิชายังฝากคำถามมาถึงแฟนๆด้วยนะคะ
อบอุ่นค่ะ อบอุ่นอบอวลไปด้วยความรักแล้วกัน เพราะว่าคือพี่น่านกับน้ำอ่ะจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น safe zone ของกันและกัน เป็นพื้นที่ปลอดภัยเป็น เป็นทุกอย่างในชีวิตของกันและกันนะคะ มันเลยมันเลยแค่อยู่ด้วยกัน มันก็อบอวลไปด้วยความความรักนี้แล้ว ความรักที่แบบเราเรารักเขาเราอยากจะให้เขามีแต่สิ่งที่ดีเรา มันมันอบอวลนะคะเพราะเขาจะเป็นห่วงกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย มันก็จะมันก็จะมีความน่ารักของความแบบเหมือนแบบพี่น้องเล่นกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกๆอะไรเงี้ย แต่ว่าพอตอนหลังที่มันจะแบบเอาความรู้สึกออกมาได้เยอะขึ้น มันก็จะแบบอบอวลมาก
กับความเป็นคุณชายแบบเจ้าระเบียบ
ๆน่ารัก พี่เจมเอาออกมาได้น่ารักมาก คือ คือเขาเขาเล่นแบบ ความขี้บ่นตรงนั้นของเขาเราพอเขาเล่นออกมาเรารับรู้ได้ว่ามันเป็นความแบบเป็นห่วง ความอบอุ่นอะความดูแลเขาเขาเขาดุเพราะเขาเอาใจใส่เราอ่ะเขาเขาเป็นห่วงเราเขาไม่อยากให้เจอสิ่งนั้น ไม่อยากให้เจอสิ่งนี้มันก็จะมีความแบบมันความน่ารักอ่ะคือก็ดุแหละดุแหละบางทีก็แบบเอ้ยน่าหงุดหงิดพี่น่านจังอะไรเงี้ยแต่ว่ามันน่ารักอะค่ะ การที่เขาเล่นออกมา อืม ก็อยากรู้ว่าถ้าทุกคนเป็นน้ำอ่ะจะเลือกแบบไหน อยากรู้จริงๆ เพราะว่าตอนเล่นก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ยากมากคือคนนึงก็คือแบบหัวใจของเรา แต่อีกคนนึงก็ชัดเจนและจริงใจเหลือเกิน เป็นสบายใจอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเป็นทุกคนจะเลือกแบบไหนกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้ำเลือกได้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ
เขาจะเลือกไม่ได้เหรอคะก็จะคาราคาซังเหรอคะ
<laughs> ก็ อื มต้องใช้เวลา <laughs> ค่ะ
เลือกแบบไหนกันคะ ส่วนฝนเลือก ไม่ได้ค่ะ เลือกไม่ได้ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง